ผู้ป่วยค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วเราก็หลายๆคนบอกว่าก็พอจะคาดเดาได้แต่บางส่วนก็บอกว่ามันไม่น่าจะมาถึงกันจนถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอเราต้องคาดคำนวณกันไปอีกสักกี่เดือนเราจึงจะสามารถเข้าอยู่ในสภาวะปกติวันก่อนเราเห็นทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกว่าอาจจะต้องเดือน2เดือนไปจนกว่าที่นะคะไปจนกว่าที่หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นั้นเขาจะสามารถพอมีกำลังในการที่จะดูแลได้ดังนั้นเราจะทิ้งภาระเหล่านี้ไปยังบุคลากรทางการแพทย์อย่างเดียวคงไม่ได้เราคงต้องช่วยกันทำอย่างไรไม่ให้เราเอาจากจุดเริ่มต้นที่เราก่อนว่าให้เราไม่ติดเชื้อป้องกันกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังของเรากันเลยนะคะเอาล่ะคราวนี้มาดูกันส่วนหนึ่งที่หลายๆคนก็คาดหวังว่าเขานั้นจะสามารถช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนั่นคือวัคซีนค่ะสำหรับในประเทศไทยมีการปรับสูตรของการฉีดวัคซีนคราวนี้ปรากฏว่าเรื่องนี้กลายเป็นหลายๆคนก็ ต้องหันมามองนะคะกรณีของที่ ครูนะคะที่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ2ยี่ห้อนะคะแล้วก็ปรากฏว่าเสียชีวิตเรื่องนี้ทางด้านของสปสช.ก็ออกมาบอกว่าจะเยียวยาครูเอกชนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ได้มีการฉีดวัคซีนลูกผสมนะคะซึ่งก็เสียชีวิตนะคะโดยที่บอกว่าจะเยียวยา 400,000 บาทแล้วก็บอกว่านี่คือรายแรกของประเทศนะคะจากกรณีที่นางสาวพงพักศรัทธาโสพลอายุ 39 ปีเป็นเจ้าของโรงเรียนและครูสอนพิเศษสถาบันพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ King Match นะคะโดยนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องนอนไม่ทราบสาเหตุภายในอาคารพาณิชย์เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์สามีของผู้เสียชีวิตแจ้งว่าเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาพร้อมกับภรรยาที่โรงพยาบาลประจวบหลังจากที่ผ่านมา 2 สัปดาห์เนี่ยสามีและภรรยาได้ฉีดวัคซีนยี่ห้อซีโนแวคเข็มแรก ต่อมาพบว่าเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 20 กรกฎาคมภรรยาได้เสียชีวิตลง ทางด้านนายแพทย์สุริยะคูหรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะบอกว่าผลการตรวจผู้เสียชีวิตไม่พบว่าติดเชื้อโควิด -19 โดยขณะนี้ได้ส่งศพไปผ่าชันสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศิริราชจากนั้นจะมีการแถลงผลตรวจจากทีมผู้เชี่ยวชาญของกระทรวงสาธารณสุขเนื่องจากเป็นผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนลูกผสมแล้วเสียชีวิตเป็นรายแรกในประเทศแต่ทางการแพทย์นั้นไม่ยืนยันว่าสาเหตุของการเสียชีวิตมาจากการฉีดวัคซีนค่ะ ขณะที่การให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ ทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้นก็บอกว่าได้พูดคุยกับสามีของผู้เสียชีวิตแล้วคาดว่าจะได้รับเงินเยียวยาไม่น้อยกว่า 400,000 บาทตามอัตราที่สปสช.กำหนดจ่ายได้ไม่เกินช่วงต้นเดือนสิงหาคมในขณะที่ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ด่านหน้าจะต้องทำความเข้าใจประชาชนทั่วไปให้ฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อตามแนวทางที่รัฐบาลกำหนดต่อไปและทราบว่ายังมีผู้ที่มีอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนลูกผสมในล็อตเดียวกันทั้งหมด 115 โดสแล้วก็มีบางรายค่ะแพทย์ให้รักษาตัวที่โรงพยาบาลประจวบเพื่อเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด